สวัสดีค่ะเพื่อนๆ โอ้วันนี้พามาดูพระอาทิตย์ขึ้นเหมือนเดิมค่ะ สวยงามมากค่ะ สวยงามมาก สวยทุกวันที่เก่าเวลาเดิม สวยชั่วนาตาปี ว้าวมากค่ะ ชอบพระอาทิตย์ขึ้นตรงมุมนี้จริงๆค่ะ ดูจากมุมมุมของที่บ้านนะคะ อันนี้ขึ้นหลังบ้าน คือสวยอะ แล้วก็เราก็ไม่ต้องไปหาดูไกลด้วยนะ <laughs> ออกมาจากบ้านก็เห็นเลย ว้าว สวยมากค่ะ วันนี้ดวงโตมาก ไม่รู้ว่าดวงโตมากจะร้อนจัดไหมนะคะวันนี้ <laughs> ทำใจค่ะ ทำใจเดือนเมษา เป็นเดือนที่ร้อนที่สุดของปีอยู่แล้ว ว้าว สวยมาก สวยมากจริงๆ โอเคค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขค่ะ บ๊ายบาย